ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจแค่เธอเท่านั้น รักของเราจะอยู่จนวันตาย
One, two, three, four.
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมาย ไม่ว่าฉันและเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนดูไกลก็คุ้นเคย สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรัก ไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีหนึ่งคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่เคียงข้างกัน ฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจแค่เธอเท่านั้น รักของเราจะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้ม จะปกป้องโอบเธอเมื่อร้อนใจ กี่ปัญหามากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้สัญญา จะเกิดอะไรก็เธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ฉันไม่เคยรัก ไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีหนึ่งคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่เคียงข้างกัน ฉันมอบชีวิตต่อ จากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีหนึ่งคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่เคียงข้างกัน ฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่2นะครับเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม สำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่าย ๆนะครับ ผมที่สาย 6 5 และ 4 เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย 6 หรือสาย 5 สาย 4 ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย 3 2 1 นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสาย 3 นะครับ นิ้วกลางดีดสาย 2 นิ้วนางดีดสาย 1 แค่นี้นะครับผม ก็มาดูวิธีการเล่นในเพลงนี้กันนะครับ ตามกันนะครับข้างล่างนะครับผมในเพลงนี้นะครับก็จะมีทั้ง 1 ห้องและครึ่งห้องนะครับ เรามาทำความเข้าใจวิธีการเล่นใน 1 ห้องกันก่อนนะครับผมจะวงกลมสีชมพูและจุดสีแดงไว้ในคอร์ดในเนื้อเพลงก็ในเลเวล2นี้นะครับ เราก็จะเล่นคล้ายๆกับเลเวล1เลยนะครับ เพียงแต่ตอนที่เล่นสายเบสเราจะเล่นสาย 1 พร้อมกับสายเบสก็คือเล่นสายเบสและสาย 1 พร้อมกันแค่นี้นะครับผมอันนี้ก็มาดูข้างล่างนะครับว่าเล่นยังไงบ้างนะครับผมในคอร์ดที่เป็น 1 ห้อง ผมจะวงกลมสีชมพูและจุดสีแดงไว้ในคอร์ดในเนื้อเพลงที่คอร์ด G นะครับผมตุงตุงตุงที่คอร์ด G นะครับ เราก็จะเล่นสาย 6 และสาย 1 พร้อมกัน ตามด้วยนะครับ 3 2 3 1 3 2 3คอร์ดต่อไปนะครับ E minor นะครับตุงตุ้ง เราก็จะเล่นสาย 6 และสาย 1 พร้อมกัน ตามด้วย 3 2 3 1 3 2 3คอร์ดต่อไปครับ C ครับ ตุงตุงตุงเราก็จะเล่นสาย 5 และสาย 1 พร้อมกันครับ ตามด้วย 3 2 3 1 3 2 3 คอร์ดต่อไปครับ B minor ครับ ตุงตุงตุงในคลิปสอนนี้ผมจะจับ B minor แบบง่ายคือแบบ 3 นิ้วนะครับ เราก็จะเล่นสาย 4 และ 1 พร้อมกันครับ ตามด้วย 3 2 3 1 3 2 3 ถ้าเพื่อนๆนะครับจับ B minor แบบ 4 นิ้ว ก็จะเล่นเหมือนกับแบบ 3 นิ้วนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆจับ B minor แบบทาบนะครับ เราจะย้ายสายเบสไปไว้สาย 5 นะครับ ก็คือเราจะเล่นดีดสาย 5 และ 1 พร้อมกัน ตามด้วย 3 2 3 1 3 2 3คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ ตุงตุงตุ้งเล่นสาย 5 และ 1 พร้อมกัน ตามด้วย 3 2 3 1 3 2 3 และคอร์ดสุดท้ายครับ D ครับ ตุงตุงตุ้งที่คอร์ด D เราก็จะเล่น 4 และ 1 พร้อมกัน ตามด้วย 3 2 3 1 3 2 3 แค่นี้นะครับผม ทีนี้ก็มาถึงวิธีการเล่นในแบบครึ่งห้องกันนะครับผม วิธีการเล่นในแบบครึ่งห้องเราก็จะเล่นสายเบสและสาย 1 พร้อมกัน ตามด้วยสาย 3 2 3 อีกรอบนะครับ วิธีการเล่นในแบบครึ่งห้องนะครับ เราก็จะเล่นสายเบสและสาย 1 พร้อมกัน ตามด้วยสาย 3 2 3 แค่นี้นะครับผมก็มาลองทำความเข้าใจไปทีละคอร์ดกันนะครับผมจับ G แล้วครับผมคอร์ด G เราก็จะเล่น 6 และ 1 พร้อมกัน ตามด้วย 3 2 3คอร์ดต่อไปครับ E minor เราก็จะเล่น 6 และ 1 พร้อมกัน ตามด้วย 3 2 3 คอร์ดต่อไปครับ C ครับ เราก็จะเล่นสาย 5 และ 1 พร้อมกัน ตามด้วย 3 2 3 คอร์ดต่อไป B minor ครับ ซึ่งในคลิปสอนที่ผมจะจับแบบ 3 นิ้ว เราก็จะเล่น 4 และ 1 พร้อมกัน ตามด้วย 3 2 3 แต่เพื่อนๆจับแบบ 4 นิ้วนะครับ ก็จะเล่นแบบ 3 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนนะครับจับแบบทาบนะครับผม เราก็จะย้ายสายเบสไปที่สาย 5 นะครับ ก็จะเล่นสาย 5 และ 1 พร้อมกัน ตามด้วย 3 2 3 คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ ที่คอร์ด A minor เราก็จะเล่นสาย 5 และสาย 1 พร้อมกัน ตามด้วย 3 2 3 แล้วคอร์ดสุดท้ายครับ D ครับ เราก็จะเล่นสาย 4 และสาย 1 พร้อมกัน ตามด้วย 3 2 3 แค่นั้นเองนะครับผม ทริคง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำความเข้าใจแบบนี้ก็ได้นะครับผม เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า 3 สายล่างจะเล่นเหมือนกันหมดใช่ไหมครับผม เราก็จะจำแค่สายเบสนะครับ ก็คือทำความเข้าใจว่าในแต่ละคอร์ดใช้สายเบสสายไหนแค่นี้นะครับผม ก็คือ G สาย 6 E minor สาย 6 C สาย 5 B minor แบบ 3 นิ้วสาย 4 B minor แบบ 4 นิ้วสาย 4 B minor แบบทาบสาย 5 A minor สาย 5 และคอร์ด D สาย 4 แค่นั้นเองนะครับผม สำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ลองไปเล่นตามผมในรอบที่ 1 นะครับ ส่วนเพื่อนที่กำลังเล่นนะครับ ก็ลองไปดูผมในรอบที่ 2 นะครับ ลองลด speed นะครับ เป็นสัก 0.75 หรือ 0.5 ก็ได้นะครับผม แล้วก็ก่อนที่จะเล่นเนี่ย ให้ทำความเข้าใจก่อนว่าในคอร์ดที่เป็น 1 ห้องและครึ่งห้องเนี่ยเล่นยังไงนะครับผม แล้วก็ลองฝึกช้าๆกันก่อนก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วก็ลองไปดูผมในรอบที่ 2 นะครับ แล้วก็ลองท่องตามผม แล้วก็ลองเล่นตามที่ท่องก็ได้นะครับ จะทำให้เล่นตามผมได้ง่ายขึ้นนะครับผมทีนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ <laughs> ก็ค่อยฝึกเดี๋ยวก็จะได้เองนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม อย่าเพิ่งท้อนะครับผม ฝึกไปเรื่อยนะครับ ได้แน่นอนนะครับผม ก็ไปเล่นตามกันเลยนะครับผม
ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับพอดีไม่ค่อยสบายเสียงแหบนิดนึงนะครับผม คอร์ดที่เป็น1ห้องผมจะจุดสีแดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงนะครับ
ถ้าผมพูดว่าเล่นเบส คือเล่นสายเบสและสาย 1 พร้อมกันครับ
One, two, three, four.
6 3 2 3 1 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 1 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 4 3 2 3 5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  3 2 3 4 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 ล กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม